สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาลองเช็คตรวจสอบเปลี่ยนแปลงนะหมวดหมู่ของข้อมูลที่คุณทำธุรกรรมทางการเงินกับ Wise นะคะทีนี้พอเวลาคุณล็อกอินเข้ามานะอันดับแรกเลยก็จะมาที่หน้า Home นะคะ หน้า Home นี้ จากนั้นเราจะไปเช็คตรงไหนนะคะ ให้คุณมาที่ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้ จากนั้นคุณจะเห็นตรงนี้ค่ะ อันเนี้ยที่โชว์อยู่นะตอนนี้คือเป็นจำแนกไว้เป็นหมวดหมู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นหมวดทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับคุณแล้วแต่คุณนะคะ ว่าคุณจะทำหรือว่าจะแบ่งหมวดหมู่เป็นอะไรนะคะ ทีนี้ให้คุณคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณจะเห็นว่าเขาก็มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ตัวอย่างเช่น เหมือนเป็นบิลชำระอะไรต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายครอบครัวความเพื่อความบันเทิง ถัดไปนะคะเพิ่มเติมตัวอย่างเช่นเป็นพวกของชำต่างๆในบ้านนะคะ ของใช้ในบ้าน เงินเดือน การออม การช้อปปิ้ง ซื้อขาย ค่าพวกเขาเรียกว่าการขนส่งอะไรต่างๆ เป็นต้น ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย จากตรงเนี้ย สมมุติอันนี้เป็นทั่วไปใช่ไหมคะ คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินเดือน อันนี้แยกหมวดไว้สำหรับเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็แค่คลิกเข้าไป และคุณจะเห็นว่าพอคลิกแล้วเขาก็จะมาที่แบบนี้เลยเห็นไหมคะ จะมาเปลี่ยนให้เราเห็นในลักษณะแบบนี้ว่าโอเค detail หรือรายละเอียดของธุรกรรมนี้นะคะ จัดให้อยู่ในหมวดนี้นะ อะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้น แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าธุรกรรมแรกที่ทำอะนะคะ ที่ลองทำดูอะก็คือเขาเหมือนเซตจำแนกแบบอัตโนมัติไปอะค่ะ ก็คือเป็นแบบทั่วไปไม่ได้แยกอะไรอะนะคะทีนี้คุณก็ลองดูได้นะคะ คุณก็อาจจะลองดูว่ามันโอเคไหม ควรจะเปลี่ยนไหม ควรจะแบบทำไหม เพื่อที่จะแบบสะดวกในการตรวจเช็คอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเซฟสักนิดหนึ่งนะคะ บันทึกตรงนี้นะคะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ไว้ติดตามวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ